หมูทอดค่ะ 2 ชิ้น ใหญ่ๆ ใส่แต่เกลือค่ะ เกลือกับกระเทียม พริกไทยก็ไม่ใส่ ถ้าใส่พริกไทยแล้วสีเขาจะ ซอบๆ กระเทียมกับพริกทอด นี่สำหรับ มื้อกลางวันมื้อเย็นค่ะ ผักกาดจอค่ะ ผักกาดจอ เปรี้ยวดี ผักกาดจอต้องออกเปรี้ยวหน่อยๆ ไม่ใช่ออกรสจะเหลืองจะเกลื่อม ใส่น้ำตาลใส่ชูรส นักเกิน เยอะเกิน เยอะเกิน อุ้ย ยุง
ย่า
ครับ
มีตัวอะไรดำดำดำอยู่ด้านหลังย่าน่ะ
วะ ว่า
ตัวดำดำ
แอบเข้าบ้าน วันนี้ทำได้3 เมนูค่ะ มีน้องกายช่วย
นี่
มากายมาตักซุป อย่าห้ามจับหมาแล้วมาจับย่านะ มาจับอาหารนะ
ใช้เท้าอ่ะ
มาเอาถ้วยมา เย้ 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 เย้
ดู
เดี๋ยวกันนะ ไหนย่าดูหน่อยสิ ซุปค่ะ ซุปไก่ค่ะ ผักรวม ตักน้ำอีกหน่อย ผู้ช่วยคุก <laughs> ผู้ช่วยเชฟ
พอยัง
พอ แล้วก็บดพริกไทยใส่ให้ย่า จะกินแล้ว พริกไทย บดผิดทาง
กว่ามันลื่น
โอเค เอาน้ำอีกหน่อยสิ น้ำแห้ง อาทิตย์นี้ได้3 เมนูละ ต่อไปนี้ก็ต้องทำเรื่อยๆ โอ้ยเจ๊ มีเห็ดด้วยค่ะ
หมดแล้ว
มีทั้ง ฮะ
เอาให้หมดแล้ว
<laughs> มีทั้งเห็ดฟางเห็ดนางฟ้า <laughs> อืม อร่อย
ไม่เข้าห้องเหรอ
มา เปิดพัดลมเอา เมื่อกี้มาเปิดไม่ได้ You look good. Good action in the kitchen. อ่ะ แล้วกายก็เปิดพัดลมให้ย่าก่อน
เสร็จแล้ว
แม่จงลากนี่ไปหน่อย แกลากนี่ไปหน่อย บดบังทัศนีอ้าวกายเดี๋ยวย่าจะออกไปยังไงอ่ะเอาวางเนี่ย มาย่าหมายถึงเอานี่ออกไป เอานั่นไว้ที่เดิม โอเค โอเค บ๊ายบาย โอ้วันนี้กินอาหารแบบสบาย ไม่มีชูรส ไม่มีเครื่องปรุงซีอิ๊วใส่นิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย พริกไทย <laughs> นี่ มันฝรั่งค่ะ มีหอม มีมะเขือเทศ มีไก่ ไก่สองขา วันนี้น้องชาย สงสัยน้องชายซื้อแล้วลืมมาไป ผักรวม มีถั่วลันเตา มี แครอท มีแครอท มี บรอกโคลี โอเคค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ ดีใจค่ะ ได้ทำกับข้าวกินเอง ต่อไปนี้ก็ลุย วันนี้ขาก็สบาย ไม่ค่อยปวด แต่เราก็จะใส่รองเท้าส้นค่ะ เพราะว่า ฝ่าเท้ายังไม่ค่อยมีแรง เมื่อวานก็ปะพลาสเตอร์ทั้งขาเลย วันนี้เช้ามาทาน้ำมันมวยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านเขาก็จะมาละ สายทุกวัน <laughs> สวัสดีค่ะ